สวัสดีครับกับผมในอายาสิทธิ์อายาธรรมประจำวันอังคารที่22กันยายนพุทธศักราช2563นี้ขอสวสดคาถาเลือกหวยครั้งที่37นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมัมมาสัมพุทธะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนภรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทธโธธัมโมสังโูยะธาพุทโมนะพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอคีทานางวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธรรม,มาสัพเพสังฆาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้าในอายาสิทธิ์อายาธรรมประจําวันอังคารที่22กันยายนพุทธศักราช2563นี้ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบาร,รมีครั้งที่37ขอยข้าพเจ้าได้ทําหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิพสัตว์ประศิลธยเมตไตรในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะข้าพเจ้าพร้อมที่จะทําหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ขอใข้าพเจ้าทําให้ประสบผลสําเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดประเจ้าค่ะ